สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ และช่องน้องใหม่ทองเอกไทยเดนมาร์กนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงสมุนไพร ที่ ช่วยในการบำบัดเกี่ยวกับโรคภัยที่เป็นอยู่หลายๆท่านเนี่ย คงได้ยินคำว่า 2.5 ไมครอน หรือประมาณนั้นนะท่านผู้ชม ก็คือฝุ่น แพ้ฝุ่น แพ้แอร์ผ้าห่มหมอนมุ้ง แพ้ควันไฟ แพ้เขม่ารถยนต์ แพ้ผ้าห่มนี่ก็ได้ท่านผู้ชม และแม้กระทั่งแพ้แอร์พอเปิดแอร์ปุ๊บจามปั๊บเลยนะครับ แล้วก็แสบจมูกแล้วก็คันมาถึงตา เป็นอะไรที่ลำบากมาก ถ้าวันนั้นนะครับ แสบจมูกแล้วก็จามทั้งวัน ภูมิแพ้ จากประสบการณ์นะท่านผู้ชม 18 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพรคนนี้แหละท่านผู้ชม ว่าประสบการณ์ที่ผมพบเจอมาเป็นอย่างไร สาเหตุที่ผมเป็นภูมิแพ้เนี่ยนะครับ คือมาจากการนอนดึกและเครียด และในการทำงานที่แบบไม่ค่อยมีเวลาตนเองท่านผู้ชม คือ2 คืนนะผมไม่ค่อยนอนเลยนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอที่ตั้งแต่ปี 2546-47 ท่านผู้ชม ผมก็มีอาการน้ำมูกไหลไม่หยุด นะครับ จามแล้วก็น้ำมูกไหล จามแล้วก็น้ำมูกไหลอยู่นั่นนะครับ ทีนี้พอไปเปิดแอร์ในห้องแอร์ห้องทำงานนะ ปุ๊บเนี่ย จามเลยท่านผู้ชม จามแบบ1 นาทีเนี่ยต้องได้จับโต๊ะจับเก้าอี้ไว้ เพราะว่าเราจามไม่หยุด เราจะใช้สมุนไพรชนิดใดในการที่จะมาบำบัดจากประสบการณ์ ที่เนิ่นนานมาท่านผู้ชม 18 ปี มันเริ่มมาเป็นใหม่ แต่ในช่วง 18 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมนะสบายเลย คือไม่มีอาการจามไม่มีอาการแม้แต่เสลดนะครับผม หรือเสมหะนี่แหละนะครับ เป็นสมุนไพรที่ทำให้ เราพูดได้คล่องตัวขึ้น คือไม่มีเสมหะ แต่ที่แน่ๆก็คือภูมิแพ้จากประสบการณ์ 18 ปีที่ผ่านมา สมุนไพรที่อยู่ข้างๆผมนี่ก็คือ สมุนไพรตำแยแมวในการที่จะมาบำบัดได้อย่างชะงัดนักแลครับ เอาท่านผู้ชมเรามาดูกันหน้าตาเต็มๆนะครับ หนึ่งเดียวในโลกนะครับสำหรับบำบัด โรคภูมิแพ้ แพ้ผ้าห่ม หมอนมุ้ง แพ้ควันไฟ แพ้เขม่ารถยนต์นะครับ แพ้แอร์นี่แหละท่านผู้ชม คนที่อยู่ในห้องแอร์ส่วนมากจะเป็นภูมิแพ้ได้ง่ายๆ เราจะใช้สมุนไพรจากประสบการณ์มา 18 ปีท่านผู้ชม แล้วก็เป็นอะไรที่นะครับ ถ้ามีคนเป็น100 คน มีคนถูกกับโรคนี้แล้วก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้ 80 คน ผมก็ถือว่าทำงาน ได้แบบสบายๆ ก็คือว่า มีการเผยแพร่ที่แบบเต็มรูปแบบท่านผู้ชมก็คือว่า ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ทราบว่าสมุนไพรตำแยแมวเนี่ย เป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามากๆจริงๆเราจะต้องไม่ทรมานอีกต่อไป สมุนไพรตำแยแมวนะครับผม อันนี้เขาก็จะมีดอกลักษณะอย่างนี้ถ้าหากท่านใดนะครับมีต้นที่บ้านแล้วนะท่านผู้ชมถอนแล้วก็โยนให้แมวกินแมวก็จะเกือก กลิ้งไปมาอยู่บริเวณรากเขาเขาจะกินแบบเมามันเลยตำแยแมว สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสมุนไพรที่ช่วยในการบำบัด โรคภัยโรคภูมิแพ้แพ้ผ้าห่มแพ้ แอร์แพ้ผ้าห่มหมอนมุ้งแพ้ควันไฟแพ้เขม่ารถยนต์แม้แต่ฝุ่น 2.5 ไมครอนหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมันจะกี่ไมครอนก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโจไม่ต้องกิน ยาเม็ดเหลืองนะที่กินแล้วง่วงอ่ะแก้ภูมิแพ้นะครับแล้วก็ประเภทจามไม่หยุดมันแก้ลดน้ำมูกไงก็จะกินแล้วก็จะง่วงทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ทำอะไรก็จะเบลอไปหมด แต่พวกนี้ขับรถไม่ได้นะแม้แต่ในการเดินทางก็คือมีแต่ง่วงเม็ดขาวนี่ไม่ได้ทำให้ง่วงแต่ก็ทำให้นะครับ ไตเราก็จะไม่ไหวท่านผู้ชมในการกินสมุน กินเม็ดยาเคมีบ่อยๆเพราะฉะนั้นสมุนไพรทางเลือกเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการบำบัดเกี่ยวกับโรค ภูมิแพ้แพ้แอร์แพ้ผ้าห่มหมอนมุ้งแพ้ควันไฟแพ้เขม่ารถยนต์แพ้ฝุ่นแพ้เกสรดอกไม้ท่านผู้ชม ถ้า100 คน กินสมุนไพรชา ตำแยแมวแล้วเนี่ยนะครับที่เราทำเป็นมัดนะท่านผู้ชมเป็นมัดคือแบบบ้านนอกนั่นแหละนะครับแต่นะครับเราทำอย่างนี้นะท่านผู้ชม เราก็ต้องห่างจากนะครับ มีข้อแม้มากมายข้อแม้ยังไงคือ1เราต้องพักผ่อนเพียงพอ2เราต้องออกกำลังกายด้วย3ก็อย่ากินอาหารที่ของหมักดองเพราะมันจะทำให้คันจมูกมาหาตา อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ล้วนๆประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือการตัดต่อวิดีโอนะครับแล้วก็รับงานเป็นช่วงๆท่านผู้ชมก็อาการหลับกับการนอนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเครียดพักผ่อนไม่พอการพักผ่อนไม่พอเนี่ยทำให้เราเป็นโรคภูมิแพ้ได้ง่ายท่านผู้ชมโรคภูมิแพ้เนี่ยก็จะมีอาการจามนะครับจาม1 นาทีไม่หยุด2 นาทีไม่หยุดเนี่ยจับโต๊ะกับจับเก้าอี้เลยจามแบบจะเหนื่อยเลยนะครับน้ำมูกนี่ไหลเป็นทางเลยน้ำมูกนี่เยอะมาก นะครับ คือเอาผ้านี้ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกท่านผู้ชมคือน้ำมูกมันไหลแล้วคันจมูกแล้วก็มาหาเบ้าตานะครับคันสุดๆเลยนะครับยิ่งไปเปิดแอร์นะท่านผู้ชม อันนั้นยิ่งแล้วใหญ่เลยเปิดแอร์ปุ๊บนี่ ได้ที่เลยจามเลยนะครับ มันจะคันจมูก คันจมูกอย่างมากนะครับและเราเดินทางออกไปนะเราไปเจอควันเขม่ารถยนต์เนี่ยโอ้โหแบบ คือไปเจอสิ่งแวดล้อมที่แย่นะครับแล้วก็ฝุ่นมากมาย เราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่จะมาบำบัด หนึ่งเดียวในโลกท่านผู้ชม ทำไมถึงบอกว่าหนึ่งเดียวในโลกคน100คนเนี่ยนะครับ กินถูกแค่80คนเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นการให้วิทยาทานที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีผู้ใหญ่ผู้สูงวัยก็สามารถที่จะเป็นโรคภูมิแพ้แพ้อากาศได้ง่ายท่านผู้ชมแพ้ฝุ่นแพ้แอร์แพ้ผ้าห่มหมอนมุ้งแพ้ควันไฟแพ้เขม่ารถยนต์แพ้เกสรดอกไม้ นะครับเราจะต้องแบบโละออกไปจากชีวิตของเรานะครับถ้าใครเป็นภูมิแพ้แล้วท่านผู้ชมเอ้ยทำอะไรก็ลำบากมันเสียบุคลิกภาพหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเดินการพูดคุยแม้แต่อยู่ในงานการติดต่อใดๆก็แล้วแต่แม้แต่อยู่ในห้องประชุม นะครับผมบอกได้เลยว่ามันเสียบุคลิกภาพหมดเลยนะครับ แต่งหน้าตาสวยๆยังไงมันก็ไม่ได้ท่านผู้ชมหน้าตาหล่อๆยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าบุคลิกเสียเพราะภูมิแพ้นะครับ เอาท่านผู้ชมประสบการณ์ของโจเนี่ยหลังจากตัดต่อวิดีโอเสร็จพักผ่อนไม่พอแล้วก็ทำให้ในการหลับนอนเนี่ย มันมีปัญหาและก็เครียดด้วยเพราะฉะนั้นโรคความเครียดเนี่ยเข้ามาครอบงำถ้าเรามีน้ำมูกแล้วเนี่ยเราก็ฟิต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 สักพักหนึ่งก็จะเป็นอย่างนั้น ทีนี้นะครับ โจกินสมุนไพรตำแยแมวเนี่ยนะครับชาแมวเนี่ย มากันชาแมวนะอยู่ประมาณ2 เดือนท่านผู้ชมผมต้มกิน2 เดือนเลยนะกินแบบต่างน้ำเลยท่านผู้ชมกินครั้งละ1แก้วเช้า1แก้วบางทีก็หิวอีกหิวน้ำผมก็กินอีก กินแก้วแรกท่านผู้ชมเพียงแก้วแรกเนี่ยมันทำให้จมูกผมเนี่ยชื้นๆเนี่ย มันเริ่มแบบเย็นๆซ่าๆแล้วเริ่มแห้งและก็น้ำมูกไหลก็น้อยลงครั้งแรกนะ หลังจากนั้นนะครับ2 วัน 3 วัน 4 วันขึ้นมาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมีภูมิต้านทานขึ้นมาได้อย่างดีเพราะฉะนั้นนะครับภูมิแพ้แต่เรามีภูมิต้านทานที่ดีเราใช้สมุนไพรกัญชาแมวหรือตำแยแมวนี่แหละท่านผู้ชม เอาละนะครับหลังจากที่ผมกินต่างน้ำมา2 เดือนเกิดอะไรขึ้นผมหยุดกินเลยเพราะว่าผมไม่มีอาการพวกนั้นแล้วผมประเมินตนเองไง นะครับหนึ่งเดียวในโลกไงท่านผู้ชม เป็นสมุนไพรที่ บำบัดได้อย่างดีเกี่ยวกับภูมิแพ้แพ้อากาศเนาะแล้วก็แพ้ทั่วไป ทีนี้นะครับ หลังจากผมกิน 2 เดือนติดต่อกันนะครับแล้วหยุดเลย กินต่างน้ำนะแล้วหยุดเลย เกิดอะไรขึ้นผมก็หยุดกินชาตัวเนี้ยชากัญชาแมวเนี่ยมา18 ปีท่านผู้ชมตั้งแต่ปี 2546-47 นู่นแน่ จนเดี๋ยวนี้พ.ศ. 2565 มันเริ่มที่จะมาเป็นอีกท่านผู้ชมเพราะว่าผมเครียด นะครับแล้วผมบางครั้งผมก็นอนดึก5 ทุ่มบ้างแต่ผมก็พยายามที่จะนอน4 ทุ่ม นะครับ4 ทุ่มตื่นตี 4ท่านผู้ชมอันนี้ตี 4ผมรู้แล้วว่าจะทำอย่างไรนะครับเพราะว่า วัยนี้มันเป็นวัยที่ผมก็อายุ56แล้วเนาะ ก็อีกไม่กี่วันนี้ผมก็จะอาย่างอายุ57เนี่ย ครับในการนอนของเราเนี่ยมันก็จะมีส่วนท่านผู้ชมนอน4 ทุ่มตื่นตี 4นี่ผมถือว่านอนอิ่มแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมสมุนไพร ตำแยแมวหรือกัญชาเขาเรียกว่ากัญชาแมวเนี่ย นะครับ มันเป็นอะไรที่ดีๆมากๆนะครับก็ บางคนก็อาจจะกินเอ้คุณโจฉันกินไม่ค่อยถูกนะก็ไม่เป็นไรครับบางคนก็อย่างน้อยๆเนี่ยผมบอกแล้วไงบอกว่าถ้า100 คนกินต้มกัญชาแมวกิน100 คนถูกแค่80 คนผมก็ถือว่าเป็นวิทยาการและวิทยาทานที่สำเร็จนะครับในการบอกได้กล่าวไว้นะครับเกี่ยวกับตำแยแมวเอาที่นี้เราต้มยังไงอย่างโจเนี่ยทำเป็นมัดนะท่านผู้ชมมัดกินเอง มัดกินเองเพราะว่าตัวต้องรักษาตัวเองด้วยเพราะว่าโจเป็นโรคหนึ่งในตัวของผมเองคือ โรคภูมิแพ้แพ้อากาศนี่แหละ แล้วทีนี้นะครับ1มัดเนี่ยผมจะต้มน้ำประมาณ2 ลิตรนะครับ1 ลิตรครึ่งถึง2 ลิตรได้ท่านผู้ชมต้มก็จนให้น้ำเดือดนะครับ15 นาทีถึง20 นาทีท่านผู้ชมก็เราจะกินครั้งละประมาณ1แก้วนะครับกินเวลาใดก็ได้ท่านผู้ชมหิวน้ำนี่กินเลยกินต่างน้ำได้เลยพวกเสมหะนี่ก็จะหายไป เราจะไม่มีเสียบุคลิกอีกต่อไปใช้สมุนไพร กัญชาแมวหรือตำแยแมวได้อย่างชะงัดดักแหล่ท่านผู้ชม สำหรับเช้านี้เราก็มาบอกมากล่าวกันเนาะ นะครับได้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะครับการทำทานที่ดีที่สุด ก็ดีที่สุดสำหรับตัวผมเองและก็การให้ทาน แก่คนอื่นนะครับเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมพูดจากใจยังไงก็อย่างนั้นนะครับ เนาะ เอาละนะครับเราก็เช้านี้เราก็มาบอกเกี่ยวกับกัญชาแมวหรือตำแยแมวในการที่จะมาบำบัด ภูมิแพ้แพ้แอร์แพ้ผ้าห่มหมอนมุ้งแพ้ควันไฟแพ้เขม่ารถยนต์ นะครับแพ้เกสรดอกไม้แพ้ฝุ่นนะครับจะได้ไม่ทรมานอีกต่อไปนะครับบุคลิกภาพก็จะกลับคืนมานะครับ เยี่ยมนะครับผม หนึ่งเดียวในโลกตำแยแมวหรือกัญชาแมวครับผม ถ้าบ้านใดนะครับ เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับถอนมาทั้งต้นเลยนะครับล้างให้น้ำสะอาดนะครับ แล้วก็สับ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 แล้วก็ตากใส่กระด้งก็ได้ หรือหาอะไรตากก็ได้ ตากแดดสักประมาณ 3-4 แดดท่านผู้ชม แล้วก็เอาไปทำเป็นมัดๆไว้ก็ได้ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ ก็ไว้สำหรับต้มกินนะครับ แก้เสมหะได้อย่างดีเลยครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยแฟนคลับมาบอกว่านะครับ คุณโจที่คุณโจเคยพูดไว้บอกว่าทำให้หนอนน้อยเนี่ยตื่นตัว อันนี้มันเรื่องจริงนะครับ เพราะว่ารากของเขาเนี่ยรากตำแยแมวเนี่ยทำให้หนอนน้อยมังกรผงกได้ท่านผู้ชม คือเกิดมาพร้อมเราอย่าให้มันตายไปก่อนเราสิไอ้หนอนน้อยนะ อันนี้คือผลพลอยได้นะท่านผู้ชม กวางยังเหลียวหลัง โจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรนะครับ พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ แม้แต่นะครับ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กนะครับผมบอกได้เลยว่าผมไม่ได้เป็น 18 ปีแล้วท่านผู้ชมนะครับ ไม่ได้เป็น 18 ปีมันเริ่มเป็นใหม่ ผมก็กินแค่แก้ว2แก้ว มันก็หายไปเลยนะครับ เพราะว่าสมุนไพรชนิดนั้นมันอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้ว มันอยู่ในจิตวิญญาณอยู่แล้วท่านผู้ชม สวัสดีครับ ภูมิแพ้หายจริงๆครับ สิบอกให้